ดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่น้องไปเที่ยวอีสานใต้แหละครับ ไปพบกับทีมงานอีสานใต้ครับ ซึ่ง สิมา เปิดเผยสูตรลับของอเนียครับ พี่น้องตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปฟังว่า ทีมงานอีสานใต้เพิ่นได้สูตรของอเนียมาจังไดเดี๋ยวไปฟังนำกันครับสำหรับเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากทีมงานอีสานใต้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานอีสานใต้มาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมทีมงานเราสามช่องนะครับบ่าวอีสานที่แก่นนะครับผมแล้วก็
ครับผมสวัสดี
ไอ้พองพองอซอนถิ่นอีสานนะครับผมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งครับ
วันนี้ นะครับเราจะมานำเสนอนะครับตัวเลขนะครับผมเป็นการวิเคราะห์นะครับผมนะครับเป็นการแบ่งนะครับผมแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี นะครับผมนะครับไปคำนวณเองเลยนะครับผมนะครับงวดนี้นะครับผมอยากจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเรานะครับนำไปวิเคราะห์คำนวณเองเป็นสูตรคำนวณของที่ออเนี้ยใช้นะครับผมนะครับที่ออเนี้ยใช้นะครับเดี๋ยวเราจะให้คนศรีสะเกษนะครับผมเป็นคนอธิบายในสูตรเพราะว่าคนศรีสะเกษท่านก็มีสูตรนี้มาหลายปีแล้วท่านก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเป็นวิทยาทานให้กับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับที่เข้ารับชมนะครับหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าเรามาแบ่งปันทำไมนะครับผมเราอยากให้ เอฟ ซี คำนวณตัวเองคำนวณเองเลยเนาะ
ครับผม
นะครับเอาไปคำนวณเองเฮ็ดเองนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปจับคู่เองนะครับผมนะครับไม่ต้องรอนะครับผมนะครับไม่ต้องรอนะครับเนาะถ้าท่านใดครับ
ก็เป็นสูตรสูตรง่ายๆนะครับก็เป็นสูตรง่าย
ครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวรายละเอียดอย่างไรนะครับจะให้คนศรีสะเกษเป็นคนอธิบายนะครับบางช่วงอาจจะสับสนหน่อยนะครับให้ท่านผู้ชมค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับแอดมินก็ก็ยังไม่รู้สูตรว่าจะทำยังไงนะครับผมการถามของแอดมินบางครั้งมันก็อาจจะถามสับสนหรือวนไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็ ค่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเราไม่ใช่ทีมงานที่จะทำสูตรนะครับผมนะครับบางบางบางรายละเอียดเราก็ไม่รู้แต่เราจะพยายามที่จะทำให้เข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับผมนะครับเนาะเดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงเพาะกับคนศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเสียงศรีสะเกษให้นะครับผมนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมนะครับแบ่งปันเป็นแนวทางนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงด้วยกันนะครับคนศรีสะเกษท่านจะวางแบบไหนอย่างไรนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปรับชมคลิปกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเฉลยสูตรนะครับผมนะครับตอนนี้เราตั้งสี่
ๆครับผม
เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด เก้าเป็นผลฉลากของงวดที่ผ่านมาเนาะแล้วคราวนี้เซียนให้ตั้งลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับให้ตั้งตารางลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับเซียนบอกวิธีการทำนะครับท่านผู้ชมวิธีการทำเดี๋ยวเราจะ ทำไปพร้อมๆกันนะครับบางช่วงบางตอนอาจจะงงนะครับให้ท่านผู้ชมรีกลับมาอีกครั้งนะครับเพราะว่าเอ็มมินก็ไม่เคยทำสูตรนะครับผมนะครับเดี๋ยวทำสูตรไปพร้อมกันเดี๋ยวเซียนคนศรีสะเกษท่านจะอธิบายสูตรนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวให้ท่านลองทำคือครับ
ใช่ไหมเลขที่ออก สี่ห้าแล้วก็เจ็ดเก้า
ครับผม
อ่ามันนี้ตั้งตั้งตั้งเป็นช่องตรงปุ๊บ เอาศูนย์มาไว้อยู่ขวามือ
ศูนย์มาอยู่ขวามือ
ครับเพราะมันเก้าแล้วก็ศูนย์
อ๋อมันเก้าแล้วก็ศูนย์อ๋อครับผมครับอ่ะนะครับ
แล้วก็ ศูนย์แล้วก็หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
เฉลียงขึ้นมาแบบนี้ศูนย์แล้วก็หนึ่ง
ครับครับแล้วเฉลี่ยไปทั้งศูนย์ก็คือสอง
สอง
เฉียงไปทางศูนย์ก็คือสองไขว้มันเป็นไขว้ตัวนี้
ครับ
ครับเป็นไขว้แล้วก็เว้นสองสองสองแล้วก็สามเป็นบ่
ครับสองแล้วก็สาม
จะเอาเว้นเว้นเอาเป็นสี่
อ๋อเว้นเป็นสี่ครับผม
ครับ ไขว้ลงมาจากจากสี่เนี่ยลงมาตรงกับสองก็คือห้า
ไขว้ไขว้จาก
สอง
ไขว้จากสี่ลงมาทางนี้เป็นห้า
เป็นห้า
ครับผม
มันนี่ก็ ห้าเว้นห้าแล้วก็หกแต่เว้นหกก็เป็นเจ็ด
โอ
เจ็ด้
เป็นเจ็ดครับเว้นหนึ่งระหว่างสองกับเจ็ดเว้นอย่างละช่วง
อ่ะ
อ่าครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี แป๊บนึงนะครับเซียนครับผม นะครับให้เอาเลขท้ายสองตัวนะครับให้เอาเลขท้ายสองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวคือเลขท้ายสุดนะครับคือเลขเก้า เอาเลขเก้า เก้าแล้วก็มาเป็นศูนย์นะครับ
ครับ
ศูนย์แล้วก็มาเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ไขว้ขึ้นมาฝั่งนี้ก็เป็นสอง สองแล้วก็
ครับแล้ว
ข้ามไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นสี่นะครับแล้วก็แล้วก็ลงมาซ้ายอีกก็เป็นห้าแล้วก็ลดอีกแต้มหนึ่งก็เป็นเจ็ด เอฟ ซี งงไหมครับไม่ต้องงงนะครับเนาะน่าจะน่าจะเข้าใจนะครับผมนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเซียนผมขออนุญาตอธิบายกับ เอฟ ซี ก่อนแป๊บนึงนะครับเอาเอาง่ายๆนะครับผมนะครับก็คือเก้า เก้าเราเอาเอาเลขเก้านะครับผมเอาเลขเก้าตัวนี้นะครับผมนะครับเอาเลขเก้าตัวนี้
มาตั้ง
มาลดแต้มเก้าแล้วก็ศูนย์
นับต่อ
นับต่อนับต่อนะครับเป็นศูนย์
นับต่อ
แล้วเราก็มา มานี้มาฝั่งนี้มาฝั่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งแล้วก็ ยิงขึ้นไปทางฝั่งนี้นะครับผมก็เป็นสอง นะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ข้ามไปหนึ่งแต้มนะครับข้ามไปหนึ่งแต้มนะครับผมสามไม่เอาสองแล้วก็สามไม่เอาแล้วก็เป็นสี่ได้สี่มาแล้วก็ไขว้ลงมาฝั่งนี้ไขว้ลงมาฝั่งนี้ครับไขว้ลงมาฝั่งนี้ก็เป็นห้าแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ข้ามไปแต้มหนึ่ง
ข้ามไปแต้มหนึ่งก็คือไม่เอาหกก็เป็นเจ็ดนั่นแหละครับคือตัวเลขนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำตามได้เลย
เดี๋ยวจะจะทำลูกศรให้เป็นสีน้ำเงินให้นะครับตามลำดับเนาะเดี๋ยวจะทำเป็นลูกศรสีน้ำเงินให้นะครับผมนะครับเด้อพี่น้องเข้านะครับ เก้า เก้าดึงลงมานะครับ เข้ามานี่ก็เป็น
ศูนย์
ศูนย์นะครับเออเก้าดึงลงมาแบบนี้ก็เป็นศูนย์นะครับผมนะครับต่อมาต่อมาก็ศูนย์ก็มาหนึ่งให้ไปตามลูกศรนะครับให้ไปตามลูกศร
ทำตามได้เลย
นะครับให้พี่น้องไปตามลูกศรนะครับให้ เอฟ ซี ไปตามลูกศรเนาะนะครับไปตามลูกศรนะครับต่อมานะครับผมนะครับก็เฉียงขึ้นมานะครับให้เฉียงไปตามลูกศรทำตามตารางก็เฉียงไปตามลูกศรจากหนึ่งก็เป็นสองนะครับผม จากหนึ่งก็เป็นสองตามลูกศรเนาะนะครับต่อไปนะครับผมขึ้นบนขึ้นบนข้ามไปหนึ่งแต้ม นะครับจากสองก็เป็นสาม สามเราไม่เอาเอาเป็นสี่นะครับผมนะครับข้ามไปหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ข้ามไปหนึ่งแต้มเนาะขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมนะครับขึ้นไปหนึ่งแต้มคือสองไม่เอาสามเอาสี่นะครับผมนะครับต่อมาจากสี่แล้วลงมาห้า ห้ามาตารางนี้นะครับห้ามาตารางนี้นะครับผมตามลูกศรเลยเด้อนะครับอ่า
ตามลูกศรสีน้ำเงิน
ครับตามลูกศรสีน้ำเงินนะครับผมนะครับต่อมาเราจะขึ้นบนไปหาเจ็ด หกเราไม่เอาเราเอาเจ็ดเลยนะครับหกเราไม่เอาเราเอาเจ็ดเลยทำตามลูกศรชี้เด้อนะครับ นี่ อ่ะไม่งงนะครับท่านผู้ชมนะครับทำตามลูกศรชี้นะครับทำตามลูกศรชี้นะครับผมนะครับทำตามลูกศรชี้ครับผมจะสี่บังคับเสี้ยนครับผม
ครับที่เขาทุกงวดแล้วก็ที่เขาทุกงวดนี่แหละ
อ๋อ
เฮ็ดย้อนหลังให้เลยครับตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ครับแล้วแล้วแล้วสิมาจับลักษณะแบบไหนครับเวลาการจับให้ เอฟ ซี ไปจับเอาหรือครับยังไงครับ
จับฟังครับกันว่าจับเลขที่จับในระหว่างหลักหากับหลักสองลงมาข้างล่าง ที่เขาเอาวิ่งอ่ะ
หากับ
ครับมันจะออกในระหว่างเนี่ยที่ตัวนี่สี่ตัวเนี่ย
หากับสองนี่บ่ครับ
หาสองแล้วก็หนึ่งศูนย์นี่ครับเขาต้องเอาเป็นวิ่งอยู่แล้วตัวไหน
อ๋อ อ๋อให้ให้ให้เอาในโซนนี้มาเป็นตัวพระเอก
ครับนั่นแหละเป็นตัวยืน
อืมเอาตัวนี้มาเป็นตัวยืนคือห้าสองคือเอาในตารางข้างล่างมาเป็นตัวยืน
ครับ
อืมแล้วเราก็จับคู่จับคู่แล้วแต่
แล้วแต่ว่าจะเอาไปจับใส่กับตัวไหน
อ๋อครับผมนะครับอ่ะท่านผู้ชมไม่งงเนาะนะครับนี่คือสูตรนะครับผมสูตรนะครับผมท่านผู้ชมนะครับถ้าท่านใดงงนะครับผมนะครับขอให้ทำตามลูกศรที่เราชี้ไปนะครับ อ่ะนะครับคือเอาเลขท้ายสองตัวเนาะ เลขท้ายสองตัวเอาตัวสุดท้ายมา
นี่ครับ
แม่นบ่ครับเส้น
ใช่ครับ
ครับนี่คือสูตรนะครับสูตรคำนวณที่เราอยากจะมาแบ่งปันนะครับเป็นสูตรของเซียนท่านหนึ่งนะครับผมนะครับที่ทำแบบนี้นะครับผมวันนี้นะครับคนศรีสะเกษนะครับผมท่านมีสูตรนี้นานหรือยังครับคนศรีสะเกษครับ
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ตั้งแต่ปีห้าสิบ
ใช่
ครับการเดินของสูตรงวดนี้เดินดีไหมครับสำหรับสูตรตัวนี้ที่ทำ
มาปีหกสี่นี่เดินดีอยู่แต่ ชุดก่อนๆปีหกหนึ่งก็เดินดีแต่ตอนปีหกสามไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันพลาดสองงวดผมเลยหยุด
อ๋อ อ๋อ
มันสองงวดผมเลย
ครับผมนะครับ ครับนี่ครับเด้อนะครับนี่คือสูตรของนะครับสูตรสูตรของอาจารย์เนี่ยก่อน นะครับอ๋ออาจารย์อันนี้เนาะ น่าจะเป็นสูตรของออเนี้ยเนาะน่าจะเป็นสูตรของออเนี้ยนะครับผม นะครับผมนะครับ
สูตรเดียวกันนี่แหละสูตรเดียวกันนี่แหละ
ครับสูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกัน ครับ
นี่นี่คือสูตรเดียวกันกับออนเนี้ยนะครับผมออนเนี้ยทำสูตรมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับให้ท่านท่านผู้ชมนะครับทำตามลูกศรนะครับส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือก็คือให้ เอฟ ซี ไปจับเอานะครับจับเอาในในชุดนี้นะครับท่านผู้ชมจับเอานะครับเจ็ด สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง สี่ ห้า ห้า สี่นะครับแต่หลักการจับการจับตัวเลขหกตัวนะครับถ้าจับหมด
กันนี่สิบ่พลาดจักงวดถ้ามันเข้าวะนะ
ครับส่วนมากจะจับไขว้บ่ครับจับไขว้แบบนี้บ่ครับ
จับด้วยครับตรงกับมีมันก็มันก็ออกตรงมาจังซี่ก็ได้คือมันจะออก
อ๋อ
หาหาหนึ่งสิมีโอกาส หาหนึ่งหนึ่งแล้วเราจะจับไว้ในสี่เหลี่ยมนี่นี่ของตัวนี่ครับต้องจับไขว้กันแล้วแล้วว่าเขาสิมักตัวใดแต่ละผมจะว่ามีสูตรจับใส่อีกว่างวดนี้ผมจับสูตรได้หลักสอง
อืม อืมจับสุดเลยลักสอง
เลข เลขล่าง ครับเลขล่างผมจับได้เลขห้า
ล่างจับได้เลขห้า
ตัวสูตรของผมมันจะจับได้
ครับผมมีถ้าจับแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงไหมครับเซียนครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ถ้าจับแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์เข้าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
โอ้ครับผมนะครับอ่ะนะครับ เอฟ ซี นะครับผมนี่คือการจับของแอดมินนะครับผมที่เซียนให้มาในตารางแต่เซียนก็จะจับอยู่แค่หกหางเท่านั้น ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับคือว่าเขาจะหาตัวเด่นผมจะหาตัวเด่นจับเอานะคือว่าเขาเด่นหางวันนี้เขาก็ว่าหามามาลางเขาต้องจับเอาหาหาเขาก็ใส่แค่ศูนย์ห้าสองห้าเจ็ดห้าคือแบบว่าสี่ห้าหนึ่งห้าก็ได้เขาสิจับอยู่แค่นี้
อ๋อครับผมก็คือว่าเซียนเซียนก็ต้องมีโตเด่นของเซียนมาจับให้มันน้อยโตลง
ใช่ครับ
ครับถ้าถ้าเราถ้าเราจับแบบตัวตรงๆโอ้ครับผมท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้จะมีเปอร์เซ็นต์เข้าหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะครับเนาะนะครับผมนะครับ
เห็นว่าผมให้ ใช่ แต่ก็ การันตีงวดนี้เขาแน่นอนครับ
เข้าแน่นอนเลย
เพราะมันผ่านมางวดแล้วมันผ่านมาปุ๊บมันสิเข้าทันที
ครับผมเซียนโอ้ขอบคุณเซียนหลายๆนะครับสำหรับคนศรีสะเกษนะครับผมที่ได้มาเปิดแนวทางแบ่งปันแนวทางสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันกับออนเนี้ยใช่ไหมครับคนศรีสะเกษ
ใช่ครับสูตรเดียวกันเลย
สูตรเดียวกันออนเนี้ยก็ทำสูตรแบบนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับสูตรนี้ตลอดมา
อ๋อครับผมนะครับนี่คือเฉลยสูตรนะครับผมนะครับเป็น เซียนอยากจะแบ่งปันใช่ไหมครับผมอยากแบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับทางช่องและทีมงานก็ต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ได้มาแบ่งปันนะครับผมนะครับเนาะนะครับสำหรับสูตรนี้คนศรีสะเกษนี้ได้มานานหรือยังครับสูตรแบบนี้สูตรนี้ที่ทำมานะครับ
ตั้งแต่ผมเฮ็ดตั้งแต่ปีห้าศูนย์
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์อ๋อครับผม
ครับ
สิบสี่ปี
มันเข้ามาตลอดมาผิดปีหกสามแค่สองงวดผมเลยหยุดทำ
แค่สองงวดก็ยังหยุด
อ๋อ แค่สมควรอยู่แต่ว่าคนศรีสะเกษนี้มีสูตรคำนวณหลายสูตรก็เลยอยากจะมาแบ่งปันสูตรนี้ให้กับ
ครับผม
เอฟ ซี นะครับผมนะครับนี่คือเขาเรียกว่าสูตรอะไรครับเซียนสามารถตั้งชื่อสูตรได้ไหมครับผม
ใช่ ว่าสูตรแบบไหนล่ะ
สูตร
เอาสูตรแบบว่า ถูกถูกมาตลอดอ่ะ
อ๋อสูตรมาตลอดนะครับ
มันไม่ค่อยพลาด
อ่ะนะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกษนะครับผมที่ได้มา
วิเคราะห์
วิเคราะห์วิธีทำสูตรนี้นะครับผมที่ออนเนี้ยใช้ทำนะครับนี่คือสูตรที่ออนเนี้ยใช้ทำนะครับ เอฟ ซี สามารถไปคำนวณเองได้เลยนะครับผมนี่คือการปั่นนะครับผมปั่นแนวทางโดยคนศรีสะเกษนะครับผมนะครับนี่คือปั่นแนวทางนะครับผมต้องขอขอบคุณคุณศรีสะเกษนะครับที่ได้มาแบ่งปันแนวทางคุณศรีสะเกษครับผมคุณศรีสะเกษมี มีอะไรอยากจะบอก เอฟ ซี ไหมครับเรื่องบุญงานทานต่างๆนะครับ
คือว่าผมอยากอยากเสนออีกสูตรหนึ่งให้ให้ เอฟ ซี ของแอดเนี่ยรู้หน่อยว่า มันมีสูตรหนึ่งที่แบบว่าตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่เคยพลาดสักงวด
อ๋อเป็นเป็นสูตรที่คนศรีสะเกษทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับแบบแบบแบบตัวนี้คือว่าผมไม่อยากให้ทิ้งให้เช็คดูได้เลยครับปีหกสี่มีเจ็ดกับเก้ามีจะลูกชุดนี้จะมีเจ็ดกับเก้า
อ๋องวดนี้งวดนี้ตามตามที่คนศรีสะเกษเน้นให้จะมีตัวไหนครับสำหรับงวดนี้
สองเจ็ดตัวเดียว
สองเกตตัวเดียวอ๋อพี่น้องเอาไปหาแนวลงทุนหน่อยเด้อครับ
อืม
สองเจ็ดแผง
เจ็ดสองสองเจ็ด
เลขเลขบนนะครับเลขล่างคือศูนย์ห้า
เดี๋ยวล่างคือศูนย์ห้าเอา
บน บนสองเกียรล่างศูนย์ห้า
ใช่
บน
บน บน สองเจ็ด ล่างศูนย์ห้า อ่านะครับผมนี่
ที่เป็นสามหางไว้ศูนย์ห้าศูนย์
ไม่พลาด เข้าทุกงวด
นี่ก็สองห้า
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนลงลายเซ็นไว้ก่อนเดี๋ยว เอฟ ซี เราไป
แคป
นะครับผมเดี๋ยวให้ครับ
รอพิสูจน์วันที่สิบหกก็แล้วกัน
ครับผมเรามารอดูผลงานวันที่
สิบหก
สิบหกกยเนาะ
ครับอยากฝากอยากฝากแอดลงเลขบัญชีอยากทั้งวัดในเด้อที่ส่งลูกไปให้คือว่าวัดโดนไฟใหม่นะครับทั้งบ้าน
อ๋อ โอ้ไฟไหม้วัด
โอ้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงที่ที่บัญชีทาง ที่เขาไปซอยสั่งวัดนะครับเดี๋ยวผมจะลงพื้นที่นะครับผมเดี๋ยวจะพาพื้นพาทีมงานลงไปพื้นที่นะครับที่บ้านของเซียนนะครับว่าทางวัดเพิ่นขาดอหย่างบ่โดนไฟใหม่นี่ไฟใหม่โดนแล้วบ่ครับทางวัดนะครับ
ปี
สอง
โอ้
สองปี
ปีสองปี
สองปีนะครับสองปีเซียนเอาปากเปิดออกจากแมสหน่อยนะครับเพราะว่าเวลามันบอกมันไม่ค่อยชัดไหมครับผมครับเออนะครับ
สองปี
ครับก็คือว่าวัดนะครับวัดของที่อยู่ในหมู่บ้านของคนศรีสะเกษเซียนศรีสะเกษนะครับผมนะครับเกิดเพลิงไหม้นะครับผมเมื่อสองปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังขาดปัจจัยนะครับผมในการบูรณะซ่อมแซมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมขึ้นรูปให้ดูว่าตอนนี้ได้ทำโครงสร้างถึงขนาดไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวทางทีมงานของเราจะลงพื้นที่ไปบอกบุญนะครับเพื่อที่จะไปตามให้ว่าตัวเลขและของคนศรีสะเกษงวดต่อไปนี้นะครับผมเราจะบอกบุญผ่านทางนั้นนะครับนะครับ นะครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดครับคนศรีสะเกษครับผมมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมทางคลิปอยู่ไหมครับผม
คือผมอยากฝาก เอฟ ซี ว่าชุดนี้แบบเลขคำนวณชุดนี้ครับ มันจะเข้ามาตลอด แต่ไม่เคยพลาดสักงวด แต่แปลว่ามันอยู่สองงวดตั้งแต่ปีหกสามผมเลิกเลิกทำมามาเนี่ยถ้า เอฟ ซี อยากถูกนะ ให้ติดให้ติดตามสูตรนี้ได้ตลอดเลยแล้วผมจะหาตัวเด่นเข้าไปให้อีก สมทบให้ให้ไปอีกไปจับคู่อยู่ในตารางนี่แหละเลขจะเข้าตลอดเลย
อ๋อคืออย่างนี้ก็คือต้องรอตัวเด่นจากคนศรีสะเกษเข้ามาแล้วเอามาจับใส่ในตาราง ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ
งวดนี้ผม
ถ้าถ้าทำสูตรนี้ถ้าผลฉลากออกมาในงวดวันที่สิบหกแล้วให้ท่านผู้ชมตั้งแบบนี้นะครับผมเอาฉลากที่ออกมาของงวดที่ผ่านมาแล้วรอรอคนศรีสะเกษเอาตัวเด่นมาให้จับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปจับนะครับผมรอคนศรีสะเกษนะครับผมจะบอกตัวเด่นออกมาเดี๋ยวเราจะลงในคลิปให้นะครับว่า คนศรีสะเกษงวดวันที่ต่อไปจะเด่นตัวไหนนะครับตามในคนศรีสะเกษได้นะครับในคลิปของคนศรีสะเกษนะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกษมากๆเลยนะครับผมที่ได้เข้ามาแบ่งปันนะครับผมเป็นวิทยาทานให้กับ เอฟ ซี ที่รับชมนะครับนี่คือสูตรที่ทางออนเนี้ยเป็นคนทำนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็รู้สูตรนี้อยู่นะครับเราก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับโดยที่คนศรีสะเกษเป็นคนนำเสนอเราเป็นผู้นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับต้องขอบคุณคนศรีสะเกษหลายๆนะครับที่เข้ามาแบ่งปันนะครับผม
ครับครับ
ครับ